จากดราม่าหลังจากที่นายกอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรได้ตอบคำถามสื่อเกี่ยวกับเรื่องสสงูเห่าโดยอุ๊งอิ๊งได้ชี้สสย้ายพรรคเปรียบเหมือนการย้ายงานเลือกได้ตามความชอบจากกรณีดังกล่าวคุณเจี๊ยบอมรัตน์โชคปมิตต์กุลได้โพสต์ข้อความผ่านสื่อโซเชียลโดยระบุเปรียบเทียบได้ตื้นเขินสุดๆการเลือกสังกัดพรรคการเมืองเป็นเรื่องลึกซึ้งกว่าความชอบหรือไม่ชอบฉาบฉวยการย้ายพรรคไม่ใช่เรื่องปกติไม่สามารถเปลี่ยนได้ทุกฤดูการเลือกตั้งเมื่อเลือกสังกัดแล้วแทบไม่สามารถละทิ้งได้ง่ายเพราะยึดโยงกับหลักการให้คุณค่ามีอุดมการณ์ความเชื่อและคุณค่าหลักอยู่เบื้องหลังการเลือกการย้ายงานมนุษย์เปลี่ยนได้บ่อยตามความชอบหรือถูกบังคับด้วยปัจจัยความจำเป็นในการดำรงชีพ
ประเทศไทยเอากันอย่างนี้ใช่ไหมครับ นี่แพทองธารวันนี้ได้ข่าวว่านู่นบินไปอังกฤษอีกแล้วไปรัฐมอนตานาโกอะไรอีกแล้วผมก็ไม่รู้ว่าชื่อรัฐอะไรอะ แต่พี่น้อง ไอ้เรื่องเหล่านี้มันก็น่าสงสัยนะครับ สิ่งที่แพทองธารไปต่างประเทศนี่ เวลาเรามานึกรวบรัดตัดตอนนึกให้ดีวิเคราะห์ให้ชัดเจน ว่าเอ๊ะ ในขณะที่ทักษิณชินวัตรเคยขอไปต่างประเทศ พี่น้องจำได้นะ วันนั้นวันที่เท่าไหร่ผมไม่ทราบ ทักษิณชินวัตรหอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศไปขอศาลฎีกา ออกไป นอกประเทศไปรัฐกาตาร์แต่สุดท้ายศาลไม่ให้ และมาวันนี้ แพทองธารชินวัตรจริงๆอันนี้ไม่น่าแพทองธารเลยครับน่าจะเป็นแพในลำคลองมากกว่าหรือแพในลำธารมากกว่าครับ ไม่สมควรจะเป็นแพทองธารเลยหรือนัดเรารัฐนาวาเลยสมควรจะได้เป็นแค่แพในลำธารเล็กๆเท่านั้นเอง ไม่สมควรมาเป็นนายกรัฐมนตรีโดยซ้ำไป วันนี้ ก็ไปต่างประเทศ ไปอังกฤษแล้วจะไปรัฐมนนาโกอะไรเนี่ยนะครับพี่น้อง ไม่รู้คิดเหมือนผมหรือไม่ ไอ้ผมนี่อาจจะคิดไม่เหมือนคนอื่น ทักษิณชินวัตรขอไปต่างประเทศบางคนเขาบอกอาจจะหนีคดีหรือหนีไปเลยไอ้ผมไม่คิดแบบนั้นนะ ผมมาคิดนี่ไอ้เรื่องคาสิโนเรื่อง Entertainment Complex เรื่องพระราชบัญญัติธุรกิจบันเทิงครบวงจรนี่ครับ หลายคนก็บอกไอ้หมอนี่อาจจะไปเอาตังค์เข้ามาแล้วเป็นหมื่นหมื่นล้าน ดังนั้นวันนี้ก็อาจจะไปตกลงเรื่องนี้ก็ได้ว่าเฮ้ย ไอ้ตังค์ที่เอามาน่ะ แต่ Entertainment Complex มันยังไม่เกิดนะเว้ย เพราะว่าพี่น้องประชาชนประเทศนี้เขาต่อต้าน เมื่อต่อต้าน จะเข้าสภาแล้วตั้งกรรมาธิการแล้วทำให้มันเสร็จก็อาจจะเป็นไปไม่ได้ นี่แหละครับสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าที่ทักษิณชินวัตร ขออนุญาตศาลเพื่อไปต่างประเทศก็น่าจะไปตกลงปลงใจกับเรื่องที่เขา แอบมุบบิดและไปเอาเงินเข้ามาแล้วก็ได้เรื่อง Entertainment Complex เมื่อศาลไม่ไปทำยังไงล่ะครับ และอีกเรื่องหนึ่งก็อาจจะไปคุยกับน้องสาว ที่อยู่ต่างประเทศก็เป็นไปได้ นี่เราก็รู้จักเราก็ต้องคิดนะครับ ว่าสุดท้ายไอ้อะไรมันคือความจริงเพราะเราทายใจโจรไม่รู้หรอกครับ ถ้าทายใจคนที่ถือศีลกินเจอยู่ที่นี่ผมอาจจะทายใจได้ว่าคนที่นี่พูดจริงทำจริงแต่ทายใจโจรอย่างทักษิณชินวัตรผมทายไม่ถูกหรอกครับเพราะนี่มันโจร โจรที่ว่าก็คือ คอร์รัปชันไงครับ การลักเล็กขโมยน้อยก็คือโจร คอร์รัปชันมันยิ่งกว่าโจรอีกนะครับพี่น้องครับ ดังนั้นการที่ทักษิณไม่ได้ไปต่างประเทศ ที่ศาลไม่ไป สุดท้ายก็ไม่ได้ไปคุยกับน้องสาว ไม่ได้คุยกับคนที่เขาตกลงปลงใจกันไว้เรื่อง ทำ Entertainment Complex ดังนั้นวันนี้พี่น้องเห็นไหมครับ โฆษกรัฐบาลธรรมดาเนี่ย ถ้ารัฐบาลจะไปไหนนายกจะไปไหน โฆษกรัฐบาลจะต้องป่าวประกาศ5 วัน 7 วันนะครับ เพื่อประกาศโฆษณาว่านี่นายกแพทองธารไปมาเลเซียนายกแพทองธารไปเวียดนามนายกมาเลนายกอุ๊งอิ๊ง ไปกัมพูชาเห็นไหมครับและไปนี่เขาจะต้องเจอผู้นำแต่ไปเที่ยวนี้เราไม่เห็นเลยครับกำหนดการของเขาว่าจะเจอผู้นำอังกฤษ จะเจอผู้นำในรัฐไหนๆแต่ผมคิดว่าไอ้นี่น่าจะไปคุย กับคุณอาครับ จะอาจจะไปคุยกับคุณอาหรืออาจจะนัดแนะแอบแอบก่อนก็ได้นี่ในสายตาที่ผมมองนะครับเราเป็นประชาชนเราก็ต้องรู้จักมอง นายกรัฐมนตรีที่พ่อตั้งให้บันดาลให้ อาจจะไปคุยกับคุณอา อาจจะไปคุยกับตกลงกับคนที่เขาจะตั้งบ่อนคาสิโนในประเทศไทยก็เป็นไปได้ เราก็ต้องคิดกันอย่างนี้ครับ ดังนั้นการไปในครั้งนี้ ต้องจับตามองนะครับ พี่น้องสื่อมวลชนทั้งหลายดูซิว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ไปแล้วไปทำอะไรมั่ง แล้วมันหน้าที่นายกไหมไปแบบนี้ ได้ข่าวว่าไปเปิดป้าย ไปขายของในห้างแล้วอื่นๆอีกเท่าไหร่ผมยังไม่มีรายละเอียด ดังนั้นเราก็ต้องตรวจสอบเพราะการไปในแต่ละครั้งใช้เงินเป็นหมื่นเป็นหลายหลายล้าน เป็น10 ล้าน100 ล้านพันล้านหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ไปหลายหลายครั้ง แต่ถ้าเกิดประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนไม่เป็นไรครับ เกิดประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศไปเถอะครับและประชาชนคนไทยได้ประโยชน์กันทั้งประเทศ แต่ถ้าไปแล้ว มึงได้อยู่คนเดียว แต่ประชาชนจนลงจนลงอย่างเงี้ย ไม่สมควรไป แล้วใช้เงินภาษีของพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะณเวลานี้ พี่น้องรู้ไหมครับ ว่า คนเขาบอกเขาเตือนครับ สหพัฒน์เขาเตือนนะครับ ว่าขอให้พี่น้องประชาชนคนไทย ใช้เงินแต่น้อยๆนะครับ เพราะประเทศไทย มันจะอาจจะย่อยยับย่ำแย่เหมือนกับต้มยำกุ้งที่ผ่านมาแล้วก็ได้ ในสถานการณ์เศรษฐกิจแบบนี้ ดังนั้นการที่นายกเอาเงินไปผลาญต่างประเทศถ้าไม่เกิดประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนมันก็เป็นหน้าที่ของพี่น้องประชาชนที่จะต้องขึ้นมากูร้องตะโกนบอกว่าเฮ้ยมันใช้ไม่ได้ แบบนี้เป็นต้นครับ ดังนั้นพี่น้องประชาชนครับไม่ว่าเรื่อง Entertainment Complex ไม่ว่าเรื่องชั้น 14 หรือเรื่องอะไร มันเป็นเรื่องที่พวกเราต้องติดตาม เพราะเราไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ รัฐบาล มุงมิงอีกแล้วครับ ถ้าไม่ พี่น้องอย่ายิ้มนี่พอยิ้มเนี่ยผมนึกว่าดูถูกอุ้งอิงหรือมุงมิง ถ้าพี่น้องไม่ต้องการ ให้รัฐบาลมุงมิงอยู่ต่อไปตบมือเสียงดังๆหน่อยดีครับ เพราะการต่อต้านรัฐบาลมุงมิง หรืออุ้งอิง หรือ แพในลำคลอง มันก็เหมือนกับการต่อต้านสิ่งชั่วร้ายที่เราจะต้องช่วยกันล้าง ช่วยกันกวาด ให้สิ่งชั่วร้ายเหล่านี้ออกไปจากประเทศไทย ถ้าสิ่งชั่วร้ายเหล่านี้มันถูกกวาดต้อนออกไปมันต้องมีแต่ความใสความสว่างและความสะอาด ดังนั้นสิ่งที่เรามายืนอยู่ตรงนี้ เรามาบอกกันอยู่ตรงนี้ มันก็เป็นเรื่องที่เราสร้างบุญสร้างกุศลอยู่ทุกวี่ทุกวัน ผมเชื่อมั่น ในการต่อต้านสิ่งชั่วร้ายนี่ ผมว่าได้บุญอย่างมหาศาลอย่างแน่นอน ดังนั้นการที่ทักษิณชินวัตรหนีออกไป แล้วไม่ได้ติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียวและเราจะต้องมาพูดทุกวัน มันก็เป็นเรื่องสิ่งที่ต้องพูด พูดเพื่อให้องค์กรต่างๆได้เข้าใจ องค์การแพทย์ได้รู้องค์การยุติธรรมมันได้รู้ ว่าเมื่อมีศาลตัดสินมาแล้วจะต้องติดคุกหรือไม่ องค์การแพทย์ จะต้องได้รู้ว่าเพราะคุณมีวิชาชีพทางการแพทย์ คุณจะมาหลอกลวงพี่น้องประชาชนเอาประชาชนเป็นที่ตั้งและหลอกพี่น้องประชาชนไม่ได้ ใครจะมายอมล่ะครับ คนที่นี่ก็ไม่ยอมคุณตั้งลูกสาวมาเป็นนายกรัฐมนตรีลูกสาวก็ทำเรื่องอัปรีอัปรีอัปรีและอัปรีอีกตั้งมากมายเราก็ทนไม่ได้ ใครทนได้ก็ทนนะครับคนที่นี่เขาไม่ทน และคนที่อยู่ทางบ้านเขาก็ไม่ทนเหมือนกัน แต่ยังไม่ถึงวันที่เขาจะมาไล่ หลายคนพี่น้องที่เคารพครับ ที่ดูอยู่ทางบ้านถามผมทุกวันเฮ้ยเมื่อไหร่จะลงถนนเฮ้ยเมื่อไหร่จะลงถนนบอกว่าวันนี้กูยังไม่รู้ยังไม่ลงถนนว่ากูอยู่ข้างถนนไปก่อนวะ ถนนเมื่อไหร่ลงก็ได้พี่น้องแต่ให้มันถึงวันก่อน เดี๋ยววันที่13มิถุนายนนี้ ศาล เขาต้องมีคำพิพากษาหรือไต่สวนและผลออกมาแบบไหนอย่างไรเราก็รู้กันแหละครับ แนวทางการต่อสู้ของพี่น้องประชาชนที่อยู่ที่นี่และอยู่ทางบ้าน เขาก็เฝ้ามองเราและดูสถานการณ์ไปเป็นวันๆเหมือนหนังซีรีส์ครับ ขณะนี้พี่น้องประชาชนติดตามทางการเมืองเหมือนหนังซีรีส์เลย แล้วพี่น้องที่เคารพครับ อำนาจสามอำนาจ นิติบัญญัติบริหารและตุลาการ บริหารเนี่ยเราพึ่งไม่ได้อีกแล้วนะครับ พึ่งไม่ได้ในขณะที่ทักษิณชินวัตรเอาลูกสาวมาเป็นนายกรัฐมนตรี และพี่น้องดูสิครับ เรื่องที่เขาเป่าประกาศปราศัยทุกวี่ทุกวันก่อนจะมีการเลือกตั้งเขาไม่ทำแล้วครับ แต่สิ่งที่เขาทำคือสิ่งที่เขาไม่ได้พูดและเขามาทำอย่างเช่น Entertainment Complex ไอ้เรื่องที่พูดเนี่ยบอกว่าจบปริญญาตรีพี่น้องจะได้เท่านั้นเท่านี้ไม่ทำแรงงานเข้าต่ำแรงงานขั้นต่ำจะได้อย่างนั้นอย่างนี้วันนี้ก็ยังไม่ได้ สุดท้ายพี่น้องก็รอคอย เงินหมื่นแจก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 กันไปตอนนี้บอกว่าเฮ้ยแจกไม่ไหวแล้วเราก็ไม่เป็นไรครับเพราะเอาเงินเรามาแจกเราเพื่อเอาหน้านั่นเป็นการซื้อเสียงล่วงหน้าอย่างหน้าด้านหน้าทนครับพี่น้อง ทำทุกอย่างครับ แล้วแบบนี้ เราก็ต้องต่อต้านหลายคนบอกเฮ้ยทักษิณหนีไม่หนีหนีไม่หนีก็เรื่องของเขาครับเรื่องของเราคือต้องทำความจริงให้มันปรากฏ เราไม่ได้เป็นคนที่ทำความจริงให้ปรากฏหรอกครับแต่อยู่ที่ตุลาการครับ อำนาจตุลาการเท่านั้นวันนี้ที่พี่น้องประชาชนจะพึ่งพิงได้ บริหารเราพึ่งพาไม่ได้ครับ อุ้งอิงเป็นนายกรัฐมนตรี ลูกนายทักษิณชินวัตรมาเป็นนายกรัฐมนตรี เราก็พึ่งพาไม่ได้ นิติบัญญัติวันนี้เราพึ่งพาอะไรได้ไหมครับ พึ่งอะไรได้ไหมครับไอ้นู่นสวเขาก็แจ้งความกันไปหัวกันไปหัวกันมา เรื่องสวที่มาเนี่ยผมก็พูดตั้งแต่แรกแล้ว ก่อนที่จะมาขึ้นบนเวทีนี้แหละครับ ผมก็บอกไปว่าสวครั้งนี้ใช้เงิน คนละ 2,500 บาท ต่อการสมัคร1คนนะครับ10 คน 25,000 100 คน 250,000 1,000 คน2.5 ล้าน หมื่นคนพี่น้องครับ25 ล้าน25 ล้าน ได้หมื่นคนพี่น้องดูเลือกตั้งทั่วประเทศ สมัครทุกเขตทุกเบอร์ทุกกลุ่ม อาชีพต่างๆ ส่งไปหมื่นคนทั่วประเทศพี่น้องดูดิและในหมื่นคนนั้นแหละมาเลือกกันเองพี่น้องว่าจะไม่ได้หรือสัก200 คนจากหมื่นคน และพี่น้องครับนั่นคือวุฒิสภา ซึ่งมีอยู่200 คนสส1 คนใช้เงินไม่ต่ำกว่า50 ล้านนะครับพี่น้องต่อ1 คน นี่แค่25 ล้านนะ เขาใช้25 ล้านได้ตั้ง200 คน หรือไม่ก็อาจจะเป็น100 คนเห็นไหมที่มันได้กันมาเนี่ยผมบอกตั้งแต่แรกแล้วถ้าใครทำตรงนี้ได้ คุมสภาสูงได้คือฝ่าย วุฒิสภาได้เรียบร้อย ดังนั้นเนี่ยครับเขาก็ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมา ไอ้คนที่ได้ ก็ได้กันไปไอ้คนที่ยังไม่ได้บางคนก็มาเที่ยวร้องคนที่ได้เพราะกู เป็นตัวสำรองกูก็อยากได้มั่งเหมือนกัน และประชาชนจะไปพึ่งใครครับ ฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเอาดูครับสส ฝ่ายค้านอภิปรายไม่ไว้วางใจ นายกรัฐมนตรีเยอะแยะมากมายที่เรารู้ว่ามันทำแล้วมันหมิ่นเหม่ต่อการกระทำผิดกฎหมาย แต่สุดท้ายฝ่ายค้านก็ไม่ได้ร้องให้สุด ไม่ได้ไปร้องศาลรัฐธรรมนูญเรื่องจริยธรรมอะไรประมาณนั้น และวันนี้ประชาชนจะไปพึ่งใครครับ วันนี้เรามาต่อต้าน คาสิโนนะครับ เรามาต้องการทำให้ความจริงให้ปรากฏเรื่องทักษิณติดคุกหรือไม่ติดคุก หรือมาแล้วติดคุกหรือเปล่าติดจริงหรือไม่ตามคำพิพากษาของหมายบังคับ คำสั่งขังของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เราก็มาเรียกร้องกันทุกวี่ทุกวันอย่างนี้ครับ นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องมาเรียกร้องความจริงให้มันปรากฏ เราไม่ต้องการว่าเฮ้ยถ้าทักษิณติดคุกแล้วมันจะหนำใจ มันจะต้องไปอาฆาตมาร้ายให้เขาถึงตายเราไม่ต้องการเป็นเช่นนั้นครับ เพียงแค่ว่าถ้าบ้านเมืองมีความเป็นธรรม นานาชาติทั่วโลกหรือใครๆในประเทศนี้เขาได้ชื่นชมประเทศไทยว่าอ๋ออย่างน้อยๆประเทศนี้ก็มีอำนาจตุลาการที่เป็นที่พึ่งพาและพึ่งพิงได้ครับ ผมเคยพูดที่นี่แหละครับ ว่าสามขาเราเนี่ยมันเกือบเสียไปสองขาหรือ อัมพฤกษ์อัมพาตไปสองขาแล้ว บริหารนิติบัญญัติและตุลาการ มีแต่ตุลาการเนี่ยที่แข็งแรงเข้มแข็งและแข็งแกร่ง ถ้าตุลาการอ่อนเปลี้ยไปด้วยประเทศนี้ก็เสร็จสิ้น รัฐจะกลายเป็นรัฐล้มเหลวขึ้นมาทันทีนะ แล้วประชาชนก็ไม่มีที่พึ่งทั้งวันนี้ประชาชนก็พึ่งพาใครไม่ได้นอกจากพึ่งตัวเราเองนะครับ
Music.